จังหวัดนครราชสีมา ในนามของน้องปลายฟ้านภาพรขับกล่อมพี่น้องแฟนๆในช่วงนี้ พร้อมด้วยบทเพลงกล่อมเชิญครับ
เอ เอ เมืองไกวเปล แม่นี่ โอ้ อีนางลูกแม่นี่เอ๋ย คนดีของแม่ นี่เอ๋ย แม่นี่สิเพลงกลอม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง มีบ้านมีเรือนพวกความดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่สิเอาเรือนฝากกายเอาลมไม้ป่าชายคา แม่คงคาโอบกอดวิญญาณเจ้ามาทอนใหญ่ อยากไม่มีพ่อแม่ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกความเจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย ตามไปบ่อย เที่ยวทางกลางป่า ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงของไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เอ่อที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ โลกความที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย ตามไปบ่อย เที่ยวทางกลางป่า ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปลาปลา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวถึงแม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงของไทยเสียงนกละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตา เอ่อ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา คือไกวเปล แม่ดีเจ เพลง กลอม
ขอเสียงปรบมือกับน้องปลายฟ้านภาพรครับฝากเป็นลูกหลานพี่น้องจากคนหนึ่งครับช่วงนี้นำพาพี่น้องแฟนๆครับมาพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
61 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนกับตำนานเรื่องราวของอนุสรณ์สถานตำนานแห่งความเสียสละ ทาสนางเพ็ญ The Musical Show
ราชธิดาแห่งธานีศรีนครผิวพรรณพองดังทองทามารสี งามดังแค่สองลาปัทภี นามเพ็ญนี้บิดาตั้งแต่งเติม17 ปียังบ่มีผู้สร้างสถิตยังปรางราชวังดังเดิมเจ้าเพียรถนอมพร้อมบุญส่งเสริมบ่ได้เหิมกุศลสร้างบ่วางบ่ได้เหิมกุศลสร้าง บ่วาง เพ่นนางเอ๋ยลูกนางฟังบิดาธิดา เจ้าเป็นสาวละอ่อเย มนต์งามต่างนางนี้ พิมพ์หักนมกล่อมกิ่ง คือจังผ้าบาทสวรรค์ พ่อกับแม่ทั้งสอง อยากให้บุตรตีแก่ เอาผัวแล้วสิว่าใดลูกเอ๋ย
โอ้ยน้องพอนางเอ๋ย ยินส่วนคำบิดาตานใจเพ่นนางหลุดหล่น ตั้งแต่เกิดเป็นคนจนเป็นสาวป่านนี้17 ขวบเขาบอกเคยเว้าอยากห่วงข้าง จังสิขอพอไว้อยู่ห้องหลวงห่วงพระบาท นางขออนุญาตนางเล่ากับพ่อแม่ขี้ ลูกขออยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่จากวันจากข้าวเพคะ
ขอเดชะพระอาญาบ่พ้นเก่า ตอนนี้มีข้าศึกมาประชิดเมือง หวังสิเอาพระนางเพ็ญไปเป็นนางลูกนางเมีย ถ้าพระองค์บ่ทรงยอมสิยกทัพมาตีตอนนี้พะยะค่ะ
ป้าเจ้า มันเป็นไผกันวะ บังอาจจะมาแย่งชิงลูกสาวเข้าไปได้ง่ายๆทุกคนฟังเราต้องเตรียมไว้บนให้พร้อมหากข้าศึกบุกเข้ามาเขาเสียปืนอย่างทันการนี่คือคำสั่งไป
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
กล่าวถึงโอรสเจ้าของทานพญาเมือง เน่าอยู่ทางฝ่ายเหนือสื่อนครบางคุณ ยินเสียงทูตต่อเท้าธิดาสาวงามสมสา ขัตติยราชา อยู่บ่ทนเอาคนหอนอยากเห็นหน้าจากฟ้าถึง
ไผหากซาเป็นขึ้นเลยมาเบิ่งให้เห็นโต ชัยเสนที่โสมาสู่ขอพระนาง แต่งเจ้าไปตีห้องเมียนดอกคำกับปี ตาวผู้เงินเงิน นั่งหลังสิว่า
หยุด นี่ท่านเป็นไหน อยากได้ตัวพระน้องนางเพชร ถ้าเช่นนั้นเราก็ ถามส่งเข้าไปก่อน
ถ้าหากว่าท่านอยากได้ ก็จะมัวเสียเวลาเข้ามาเลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ขอแค่ท่าท่านี้นี่เฮาอยู่ให้จะมาต่อสู้ป้อกระลามแก้ไก่ได้บ่
หยุดก่อนทานอยากคุยทานสงครามไฟ มันสิพาเสียหายหมุนทางไรข้าเป็นหวังอย่างไรเพชรประกายสายใจนั้น ฟังเอาแน่หนึ่งคอไผ่คำใดให้กล่าวมา ผู้สิมาเป็นถอยล่าบารมีต้องล้นเลย บริวารแสนหมื่นปกคลุมเมืองใหญ่น้อยหลายร้อยจังสิเอา สะดอก
แม้นละพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จ แม่
นี่เจ้าเป็นไผกันบังอาจมาเรียกเราเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยเหรอ
รับด้วยเก้าน้ำเข่าแค่งามกระหม่อมได้ติดตามธิดางามในเมืองนี้จังยังดีดาใดเตรียมพ้นทองคำทั้งแก้วแหวนเงินคำนำเอามามอบให้หวังสิได้แต่งเมียคุณแล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดอย่างขึ้นไปคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ให้ลูกหลานในตอนนี้มีเจ้าชายทั้งสามเมืองสิมาแย่งชิงสู่ขอเจ้าไปกระดูกบุญเมียเจ้าสิว่าจังใดกันนะลูก
เรื่องนี้ลูกจะเป็นคนเจรจาเองเลยค่ะเสด็จพ่อ หม่อมฉันขอเวลา3 เดือนที่จะสร้างองค์เจดีย์ธาตุเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หากเวลาครบ3 เดือนแล้ว เจ้าพี่ทั้งสามจะกลับมาฟังคำตอบว่าหม่อมฉันที่เหลือไผนะเพคะ
พวกท่านทั้งสามคงได้ยินชัดเจนแล้วแม่นบ่ รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ขอนางเอ๋ย ขันหนักกายหากทนได้ แต่หนักใจมันสุดที นับตั้งแต่มือนี้ที่หายหน้าสัวนิลัน บ่มีวันสิคืนโคกแล้วเด้อพ่อกับแม่ แม่นเลือกไผก็แล้วแต่ คงสิสิ้นเลือดเนื้อตีผ่ามนทลาย นางจึงขอเอาไก่เผาในห้องอุโมงค์ทอง กราบลาแม่กับพ่อ สิเต่าคงแทนไทยขาคุณ ลาทั้งน้ำตาเพ่นกราบลาแค่ อาวร ลามุง ลามอนก่อนจะจรไกลลับ ดับสูญจำใจต้องจากจำต้องพลากจากห้องเอ้ยอุ่นมือนี้ลูกขอแทนคุณพ่อแม่เจ้าอย่าเศร้าอย่ามอง อ่อน หำย้อนกรรมหรือเว้นปางใด จังมาเกี่ยวผูกเหนียวดึงไว้ ให้มาเป็นคนกลางระหว่างเฮา เรื่องนี้ต้องเป็นฝ่ายไป อ่อนใจดังถูกแผดเผา เรื่องของคนหลายคนอาจต้องแตกร้าวหรือต้องเศร้า เห็นอังเอาใน หาไทย ขอสละ ร่างกายนี้เพื่อให้มันจบเรื่องราวลาก่อนเด้อพ่อแม่เจ้า เฮียสิเหงาคันลูกบ่ อยู่ สิขอเอา ไป คนที่สิมาขอแต่งบ่อยากให้มันรุนแรงแก่งแย่งจนต้องฟาดฟัน ขอหยุดแค่ตรงนี้ อย่าได้มีเว้นยังต่อกัน ให้เป็นดังเรื่องกล่าวขานสู่ลูกหลานได้ฟังต่อไป ขอนางเตยแม่นางกราบขอลา ก่อน หากชาติหน้าย้อนกลับขึ้นมา ขอ เป็นลูกเจ้า แทนเธอต้นเหตุที่บ่ยอมบ่ยอมเลือกเขา ที่กลายเป็นเรื่องรายเศร้า ขอหยุดเรื่องราวเอาไว้ ที่
เสียงปรบมือกับระเบียบวาทะศิลป์นะพี่น้องครับ ปัจจุบันนะครับ องค์พระธาตุนางเพ็ญตั้งอยู่ที่วัดเกาะแก้วอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับพระนางเพ็ญเป็นผู้หญิงที่เกิดมาและสวยงามเกิดในคืนวันเพ็ญพี่น้องจนว่ามีชายต่างบ้านต่างเมืองมาหลงมักจนว่าสิเกิดสงครามการแย่งชิงนางเพ็ญกันเลยนะครับบอกองค์ชายทั้งสามว่าอีก3 เดือนจะกลับมาฟังคำตอบนั่นคือขอไปปฏิบัติธรรมในองค์พระธาตุสุดท้ายแล้วด้วยความที่ว่าอยากให้เกิดสงครามกันเลยให้ทหารได้โบกปูนนะครับโอบองค์พระธาตุเหตุให้นางเพ็ญเสียชีวิตอยู่ในองค์พระธาตุเป็นเรื่องเล่าความเสียสละสวยๆกับระเบียบวาทะศิลป์อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องครับ เอา ไม่อย่างบัดเนี่ย
โสดนางเพชร
รู้ตัวเล่าเห็นอย่าง
โอ้ยผู้ไปอยู่ในถาดนาสิเป็นอีเอมอนพี่
เป็นขั้นอดีตการผ่านมาแล้ว
ใช่นี่ท่านเหมิดอยู่พิจีนาผู้เฮ็ดโช
อันผู้เขียนเพลง
มาผสมหนาค่ะแค่
พอดีละเฮ็ดโชว์แล้วก็ตายไปเลย
เนี่ย
ป้าดออกมาจำได้แล้วผู้ใดออกมาพี่น้องเหมือนไหมครับเหมือนไหม สดๆต้อนรับทีมงานน้องหมูเด้งหน่อยครับ กระเมียนด้วยล่ะ
คนละคนไม่ใช่ค่ะพวกดิฉันนี่แหละค่ะที่ไปออกฉลากเมื่อบางเบนนี้ค่ะ
คืออยู่ด้วยเนาะ
หมุน
ได้สะใจไหมคะ
หมุนเจ้าของถือว่ามันเนี่ย
ถือกินค่ะ
เอาจากท้ายพี่น้องจำได้กันล่ะพี่น้องชาวกทมของเฮา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปะเอ้าผู้เจ้าก็ไม่ทอดสีม่วงเหมือนข่อยคือว่าคือหมูเสร็จเลย
มึงก็ไปดูเขาเนาะ
ตัวเอียงพยาบินไปบ้านน้ำมูดอกเราใส่คุกรู้สึก
ไม่ใช่
ฮะ
มันคือพนักงานขายไอติมเถอะ
วีวาวีวา
โอ้ยอันชุดนี้ยังเจ้านะพี่
ฮะ
ชุดยังเจ้า
ชุดอะไร
ผู้ใดซื้อมาให้
เอ้าคนน้องซี่ผู้ละน้องซื้อมาให้
ไม่นอนใจเบียร์ลิโอได้ใช้สีแดง
ครับเอาออกมาแล้วนะครับมาตุ่มพี่ตุ่มน้องเฮาพี่น้องน้ำวันนี้หลายผู้หลายคนในเบิงโชว์แล้วบริษัทภาพพี่น้องฟอนกันจักหน่อย
ค่ะ
นะครับ
มวนเวลาก็หลายในเขตกรุงเทพมหานคร
แม่แล้วครับ
เอาวันที่4กับที่ควบมาหมอชิด2อีกอยู่
แมนมืออื่นพอกันอยู่ตะวันหน้าบางกะปินะครับแล้วก็สิไปหาพี่น้องทางพัทยาสาย2แล้วก็สิกลับมาทางหมอชิดก่อนเนาะแล้วก็สิเป็นพันทองนะครับฝากพี่น้องติดตามเป็นแห่งใจน้ำเอาช่วงนี้เต้ยจาก2ผลงานก่อนล่ำพี่น้องฟอนหลังจากนั้นพบกับทีมศิลปินพระเอกนางเอกของเฮาคอนเสิร์ตแม็กนาลินจาก2ก่อนกันด้วยค่ะคำเพียงไปรับรางวัล
เต็มที่ไปโลดเอาฟังเรียนเล่จากอีแมนกันแล้วกันค่ะ
เอาอาจารย์ดนตรีช่วงนี้ครับ2งานก่อนล่ำหมอบความสุขให้พี่น้องครับ
จะว่าอีผู้ใส่กระดอนแล้วล่ะ
ลาหนู
ช่วงนี้ให้เงินได้นะคะ
ขอบคุณแม่แม่บ้านแมวเป้าด้วยนะคะ
เอาพิเศษในคนอกหักสุขูสุขคนเด้อ ละเจ้าแต่งงาน ไอ้นอนหา ไปได้ ขาดเจ้าว่าถึงตาย แต่มันช้ำเจ้าหูบอ ขอบคุณบ้าน FC เสียงแก๊สนะครับ และเจ็บบ่มีอย่างทอง แนวคนเคยอยู่ไกล สิไปให้ผู้อื่นบ้าง อาการใจ บอกได้เลยว่าอายบ่ตายแต่มันเสียหลัก
ลูกพ่อที่นั่น
ผู้บ่คนอกหักสมัยตาย บ่ทัน ลม
วันหลังเก็บก็ไม่เล่นดีก็ได้
เอาว่าตายได้เจ็บพี่น้องครับ
ขอบคุณความรักความเมตตาจากพี่น้องที่มาและศิลปินนานาเวทีกันแล้วกันค่ะพี่น้องอยู่ภายรอบนอกเปล่าเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าสาวงานนี้ผู้บ่บ่มีผู้บ่าวบาดเจ็บในวงเล็บเจ็บตรงที่หัวใจ ไม่ต้องบอกน่าจะรู้ว่าเขาคือใครจะลึกซึ้งกันแค่ไหนแค่บอกไม่ได้นอกจากเจ้าสาวสำคัญดาวคงแทงในใจอายขึ้นสมอมันเจ็บหลายเพราะแต่อายพวกเขา คนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวส่วนอายคนฮักเปล่าทนอยู่อย่างทรมาน เปิดแห่งปากกินหอดคำหวานข้างอดีตก่อนเก่าน้ำตาเฮามาไหลมาแก้มและยามแก้มพักพังเธอไม่ยังใจอยู่บ่มีไหวเจ้าแต่งไปผู้ภัยก็เจ็บที่ให้ใจก่อนคือความอ่อนกับพื้นใจจะรอคนฟังสิพ่อน้องน้ำบ่ดวน คนรักเคยทวงตำแหน่งเจ้าสาวในฝันมาตัดสายสัมพันธ์คือฝังกลางโลกละนอนน้องแต่งงานไปอำลาทั้งเรือนเจ้าเข้าหอส่วนอายผู้ตายน้องน้องมันเจ็บหูบ่จนทนบ่ได้ โอ้ไฟแดงมาแล้ว ต้องน้ำให้ตำหัวคิวต้องน้ำให้ตำหัวคิวใจวิวเลือดน้อยไหลมาคือน้ำตาไอ้ลั่งให้เจ้าวันเข้าสู่พิธีให้แฟนพี่ละมีความสุขสันต์มือในวันละสิ้นฝันลงแล้ววันแต่งงานละสิผิดหวังนักทอ มันเจ็บเด้นอ หัวใจ วันนี้น้องแมวก็ผิดปกตินั่งเรียบร้อยมาก
ขอบคุณพี่บอลลูนกระเทยไทยบ้านนะคะ
มักเมียเขา เพราะว่าตื่นมองเจ้าจับใจ เพียงใครเดินมาชักหน้าสนปากคิ้วคางสวยสำอางหน้ามน ตาสนจนพี่แลตะลึง มองมนคนมาตั้งหลายปีขอบคุณครับไม่มีสาวใดให้น่าซึ้งปากคิ้วคางสวยสำอางหน้าดึงมารู้สึกว่ายังดีเมียเขา บ่อยากเป่า อยากเป่าให้คนเขาซาแต่หัวใจนั้นนามาเขาซ้ำไปห่ำหอยติดอ่อนตอนอ่อนต้อนสอนหักบักเมียเขาแต่บางคนซ้ำเฮาเขาบ่แลพอหน่อยเดินปล่อยใจลำนำมา อนิจจาวาสนาไม่มีชอบทำหัวใจเป็นดี มาบัดนี้เห็นที่ต้องปันเขา รักเมียเขาแล้วเมาไม่สางนอนตั้งวางเป่าเปียวเดียวได้กินแต่เหล้าเมาจนตาลายเห็นสาวเดินไกลไม่สนใจเท่าผัวเขา กินแต่เหล้า แต่เหล้าเมามาเป็นบ้าบวงดวงมาพ่อสำนีไปหลงสู่ผู้อื่นโอ้สาวบ่เบาจะเป็นหามาแนวใดคนจังไรคือผมมีบ่นอไทยบ้านเป็นอย่างบ่ยานบ่ยานคำเพิ่นสอนไว้แน่กาแม่ห้ามเล่นสู้เป็นอย่างเจ้าบ่จื้อจำ อยากแต่ลำนำตั้งแต่ผัวเขา วาสนาคนเขา มักเมีย เขา บ่ไหว ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้ศิลปินบนเวทีครับ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะอย่าเบากันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
รอบนี้มากรุงเทพรอบแรกหลังจากเปิดฤดูกาลใหม่
ครับ
เมื่อนี้เขาก็ได้มือที่สี่
แมนครับ
จ้ะ ว่าถ้าได้อัดเตยปานใดปกติสิเป็นเตยพี่น้องได้มวนได้นั่นกัน
ครับมารอบนี้พี่น้องได้เบิ้งโซ่สักเกิน
อยากให้พี่น้องได้เบิ่งโชว์
ครับมารอบหน้าสิอัดก่อนเตยให้พี่เห็นน้องได้มวนซืนนะครับ
ค่ะแล้ว
แต่ว่ามาเมื่อนี้วันนี้กับซิเตยแล้วได้ไปสิพาพี่น้องมวนเงี้ยวๆ
อย่าเฝ้า
ไปยังล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งผู้ใดกันคือจังไข่อยู่อีเทพไปนอนอยู่ใส่ให้หนูกัดผมมึงเทพ
คือวางสั่น
แฟชั่น จังสิก็ได้เป็นผู้จัดการพระเอก
พระเอกใส่หน่อยเนาะ
พระเอกทองไปแล้วก็จัดการเจ้าของให้มันเรียบร้อยก่อนอีหามึงเอ้ย
ไม่กับบ่ดังคนผู้ให้บ่เนาะ ไปตัดผมมาตัดผมดีๆแล้วจะได้ว่าล่าสร้างน่ะผิดกับผัวซะเด้จะได้ส่งดี้มาก
โอ
ไม่ต้องพูด
มันบอกนะมูเนี่ย เมาจะไหนมันเบาบ่รู้เรื่องพี่น้องเขามาสิหูเรื่องติแล้วมันเบาหยัง อาจจะไปอาบน้ำจะไปอาดมุ
โอ้ ยอะไรเนาะคนละภาษาไม่ต้นน่ะโอ้ยเนาะเอา
ส่วนตลกไงค่อยเป็นพี่น้องไปเบิ่งอยู่แถวทั้ง
อีสานบ้านเฮา
โซนรอบนอกอีสานบ้านเฮากันแล้วกันนะคะ
ครับ เอาพี่น้องปีนี้ครับศิลปินของเฮาได้สร้างสรรค์ผลงาน